โอ้ โดดครับโดดครับโอ้ยสก ไปปเดอร์ไปปเดอร์ไปปเดอร์ โอ้โหโอ้ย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  โอ้โดนสองคันครับไอ้คันนี้หลุดยัง เพื่อน เพื่อนเพื่อนเจอแล้วครับ ยี่สกนะ ยี่สกครับ กินแบบนี้ไม่รอดครับ อืมอย่าออกไปมานี่มามานี่มา อีกแล้วครับช็อตกระโดดครับยี่สกกระโดดนะ โอ้ยช็อตโดดนะครับช็อตโดดนะ กันกันเก็บคันนี้กัน ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ใหญ่นะ เอ้ย เดี๋ยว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  ตัวนี้มาใหญ่นะครับตัวนี้มาใหญ่นะ ยาเข้าหญ้ายาเข้าหญ้า ไม่ยอมเข้านะ มาเร็วนี่ไง อ่าฮะเต็มปากนะครับเพื่อน ไซโลครับไซโล เต็มปากครับ อู้เรียบร้อย กระโดดเลยครับอ่าไซสวยเพื่อนๆ ตัวนี้ไซสวยนะเห็นไหม ฮ่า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  ไซโลครับเพื่อนๆ ไซโลนะเต็มปากนะเพื่อนนะเห็นไหม นี่ กินในลักษณะ ตัวอ่า balance แตะนะตัวนี้สองตะขอ สวยงามครับ สวยงามสวยงาม สวยงามครับอีกแต้มหนึ่ง ไซโล